ครับชีวิตชาวไร่ชาวสวนก็หนักกายแต่สบายใจ แต่จะหนักใจแด่ก็ตอนหาเงินใช้หนี้เขาบ่ได้นี่นะครับ บ่าวข้าวต้มมัดเกษตรทุนน้อยครับ มื้อนี้ก็หลังจากที่เลิกงานครับ เลิกงานช่วงเย็นๆครับ ก็สิได้ไปเบิ่งไร่เบิ่งสวนหลังจากที่ฝนได้ตกลงมา สองสาม มื้อนะครับ ครับไปกันเลยครับ หนทางที่ไปก็ เป็นถนนดินลูกรังแน่เป็นหลุมเป็นบ่อสลับกันไปพาหนะที่ใช้มื้อนี้ เป็นรถพ่วงครับจะเป็นพ่วงข้างมอเตอร์ไซค์ครับ บริเวณป่าสองข้างทางนี้ก็เป็น เขตของป่าชุมชนเด้อครับ ป่าชุมชนของน้ำนาวนี้ก็มีเห็ดเกิดนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ฝนตกนะครับฝนตกเสาใหม่ๆครับฝนตกเสาใหม่แล้วก็มีแดดออกมาทำให้เห็ดนะครับเกิดได้หลายทีเดียว ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งครับของคนในพื้นที่นะครับหลังจากที่ว่างเว้นจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแล้วก็ จะมาเก็บเห็ดกันแต่เช้าครับแล้วก็ออกไปขายกับพ่อค้าแม่ค้านะครับรวมถึง พี่น้องที่เดินทางมาจากต่างอำเภอพร้อมครับมาเก็บเห็ดแห่งนี้ครับ ก็มาถึงแล้วครับมาเจอก็มาเบิ่งสระที่ ได้ขุดไว้ครับสระแห่งนี้บ่ได้จ้างเพิ่นครับ เพิ่นขุดให้ฟรีโดยเพิ่นเอาดินไปถม ถนนที่กำลังสร้างครับก็เลยเป็นการเซฟ รายจ่ายของเพิ่นอีกอย่างหนึ่งครับ ใดๆก็ผู้บ่มีทอกมีทุนเห็นคันสระครับเห็นคันสระว่างๆอยู่ก็เลย คิดจะนำถั่วฝักยาวมาปลูกครับ ก็ ลงมือทำเลยครับขุดหลุมไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เอาปลูกก่อนครับปลูกก่อนแล้วค่อยให้ถั่วเพิ่นงอก พร้อมที่จะเลื้อยค่อยหาหลักมาปักให้เพิ่นครับ มื้อนี้ก็ได้นำเมล็ดถั่วมาพร้อม ขุดเสร็จแล้วก็ลงเมล็ดกันเลยครับ ได้พันธุ์มาจากนะครับพันธุ์เมล็ดถั่วฝักยาวก็เป็นพันธุ์พิจิตรสามนะครับ ได้มาจากกรมส่งเสริมการเกษตรครับ สำนักงาน อหย่างน้อครับลืมไปละที่เพิ่นให้มาครับ <laughs> พอดีไปงานเกษตรแล้วเพิ่นแจกครับก็เลยลองมาปลูกเบิ่งครับ เอาครับไปปลูกกันเลยครับ ก็ใช้การยอดลงหลุมที่ขุดไว้ครับใช้ประมาณสองถึงสามเมล็ดครับต่อหลุมนะครับอ่ะเสร็จแล้วครับ ครับหลังจากที่เสร็จก็ เดินเบิ่งไร่เบิ่งสวนครับเห็นไว้แต่บานแก่ดีครับเครือนี้ก็ สิตัดแต่ง ต้นกล้วยซะก่อนครับเอาใบที่มันตายใบแห้งออกนะครับ เอามีดตัดตัดแต่งแต่งให้เขา ดูดีจักหน่อยนึงครับหลังจากบ่ได้เข้ามาโดนแล้วครับ เกษตรอาศัยช่วงวันหยุดครับกับช่วงเลิกงานก็แบบนี้นะครับ สวนก็ฮกๆแดไร่ก็ฮกๆแดครับ มีเวลาถึงค่อยได้มาทำครับที่ก็ตัดหญ้าเพิ่งบ่เสร็จนะครับ นะครับเอาเอาเอาออกครับเอาออกให้หมด การปลูกกล้วยที่นี่ก็ลุ้นทุกครั้งนะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่ผมปลูกกล้วยอยู่ช้างป่านะครับ เขาจะมาก่อกวนแล้วก็มาหากินในละแวกนี้นะครับ ช่วงที่ฤดูแล้งที่ผ่านมาก็ดีครับที่เขาบ่ได้แวะมาทางนี้นะครับ เขาไปทางอื่นนะครับ มาเจอกับต้นนี้นะครับ รู้สึกว่าจะแก่แล้วครับ เครือนี้จะแก่แล้วครับ เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ เดี๋ยวพอดีนะครับ จะได้ตัดนะครับ ได้ตัดใส่รถกลับบ้านพร้อมนะครับ เอาแล้วก็ตัดเลยครับ เฮ้ยครับ มีดคมกระดกกระเดียครับ ตัดสองครั้งนะครับ ต้นกล้วยก็ขาดลงทันทีครับ เดี๋ยวดึงเครือไว้จักหน่อยครับ บ่ให้เขากระแทกกับดินนะครับ เรียบร้อยครับ นะเนื่องจากหลังจากนั้นเราก็มายำต้นกล้วยนะครับ ต้นตอให้เขาเตี้ยๆต่ำๆลงครับ ป้องกันให้เขาเป็นปุ๋ยเนี่ยครับ ฟันแล้วก็ทิ่มไว้บริเวณนี้นะครับ บ่ได้ไปทิ่มไกลนะครับ ใช้พลังงานจักหน่อยหนึ่ง แบกขึ้นไปใส่รถที่จอดอยู่ข้างบนนู่นนะครับ ออกแข่งกันช่วงเย็นๆครับ อึ๊บ โอ้ย หนักคือกันครับ กล้วยวีนี้นะครับ โอ้ย เขือนี้ครับ ครับภายในสวนนะครับ ที่บริเวณของที่ผมปลูกอยู่นะครับ บริเวณใกล้ๆกับต้นกล้วย ผมก็สิลงทางด้านกาแฟไว้ครับ ต้นกาแฟไว้ เดี๋ยวอีกจักหน่อย เดี๋ยวอีกให้พาไปเบิ่งครับ นี่นะครับ ต้นกาแฟ ต้นกาแฟนะครับ ตายไปหลายคือกันครับ เพราะว่ามันมีน้ำลดครับ ต้นใดที่ได้ความชื้นจากทางด้านต้นกล้วยกับป่าบริเวณริมคลองที่ปลูกอยู่นะครับ ก็งามเดียวนะครับ แต่ต้นใดที่อยู่ห่างโคกนะครับ ก็ตายแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวเอากล้วยไปไว้ในรถก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้กล้วยนะครับ ใส่รถใส่ลาแล้วก็สิได้ไปเบิ่งสวนทางเทิงนะครับ มื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งบ่มีเมฆฝนมาบังเลยครับ นี่ครับ ส่วนข้างบนก็สิได้ผมลงทุเรียนไว้ครับ ทุเรียนก็อาศัยเทวดานะครับช่วยรดน้ำนะครับ ถ้าเทวดาเพิ่นว่างเว้นโดนผมก็ขนน้ำมารดครับ นอกนั้นก็จะมีน้อยนาหรือมะเขียบครับ กำลังออกลูกครับ ปีนี้ออกลูกหลายครับ หลายกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วออกลูกเดียวครับ ปีนี้ออกหลายลูกอยู่นะครับ แล้วก็หลายต้นเริ่มที่จะมีมากให้เห็นละนะครับ มีเป็นไร่นะครับ นู่นนะครับ ตัดหญ้าอย่างมาแล้วนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลา ก็ได้อาศัยช่วงวันหยุดหรือเสาร์อาทิตย์นะครับ จึงได้มาตัดนะครับ สูงครับ แต่ต้นเขาบ่ค่อยโตปานใดเพราะว่าขาดปุ๋ยครับสมกับเกษตรทุนน้อยนะครับ แต่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งครับที่เขา บ่ตายนะครับบ่ตาย นี่นะครับ ต้นทุเรียน สามปีกว่าๆแต่คนอื่นเขาสี่ปีละนะครับ อ่ะครับ เสร็จแล้วครับมื้อนี้ก็คงจะได้กลับไปบ้านก่อนครับ ไปหานึ่งข้าวซักผ้าหากับข้าวกิน แลงสักก่อนนะครับก็อาศัยรถพ่วงนี่นะครับ กลับไปนะครับ เดี๋ยวค่ำกว่านี้มันสิยากครับมันสิลำบากกว่าสิหากับกับข้าวไปแล้วครับ อ่ะฝากติดตามช่องบ่าวข้าวต้มมัดเกษตรทุนน้อยไว้แดก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ครับ สวัสดีครับ